สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มทุยทุย วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง Knowledge Base Editor นะครับ โดย tool ที่เราใช้ก็จะมี สาม ตัวได้แก่ Python JSON แล้วก็ Visual Studio Code ครับ ในส่วนต่อไปก็จะเป็น demo ของ Knowledge Base Editor เรานะครับ ครับ ในส่วนของ demo เมื่อเริ่มโปรแกรมขึ้นมาก็จะมีให้เลือกว่าต้องการกระทำสิ่งใดนะครับ โดยจะมีทั้งหมด หก หัวข้อ โดยที่เราจะเริ่มจากการสร้าง rule ประมาณ ห้า ข้อก่อน ให้ใส่หมายเลขหนึ่งเพื่อ create the rule จากนั้นจะมีให้เลือกว่าจะสร้าง normal rule หรือ operation rule โดยที่เราจะเริ่มจากการสร้าง normal rule กันก่อนครับ ต่อไปจะเป็นการสร้าง operation rule ครับ จากนั้นเมื่อเราอยากรู้ว่าตอนนี้มี rule อะไรที่ถูกสร้างขึ้นมาแล้วบ้าง ให้ทำการกด สาม เพื่อโชว์ rule ทั้งหมดครับ จะเห็นว่า rule แสดงขึ้นมา ห้า ข้อตามที่เราสร้างไปเลย และถ้าเราต้องการที่จะ make an inference ก็สามารถ input สอง เข้าไปได้ และจะมีให้ input data อย่างเช่น ถ้าเรา input m เข้าไป result จะออกมาเป็น y ตาม rule ที่เราสร้างไปนั่นเองครับ ต่อมาในหัวข้อที่ สี่ คือ delete the rule เมื่อทำการ input สี่ เข้าไปแล้ว ก็จะทำการโชว์ rule ทั้งหมดออกมา และสามารถลบ rule ที่ต้องการออกได้ทันที เช่น เราจะลบ rule ข้อที่ ห้า ก็ให้ input เลข ห้า เข้าไป แล้วเมื่อกลับมาเช็คอีกที ก็จะเห็นว่า rule ข้อที่ ห้า หายไปแล้ว ในส่วนต่อมาข้อที่ ห้า edit the rule ให้เรา input เลข ห้า เข้าไป ก็จะทำการโชว์ rule ที่มีทั้งหมดเช่นกัน และก็สามารถเลือกแก้ไขตามที่ต้องการได้เลย เมื่อเสร็จสิ้นแล้ว ให้ทำการกดเลข หก เพื่อทำการออกจากโปรแกรมครับ ต่อมาในส่วนของโปรแกรม เราจะเริ่มจากทำการ import JSON เข้ามา และสร้างฟังก์ชันขึ้นมา สอง ฟังก์ชัน ได้แก่ หนึ่ง load rule จะทำการเปิดไฟล์ ทุยทุย ดอท เจสัน ในโหมดอ่าน และใช้ method json dot load เพื่อโหลดเนื้อหาของไฟล์ JSON เข้าสู่โครงสร้างของข้อมูลของ Python สอง save rule จะทำการเปิดไฟล์ ทุยทุย ดอท เจสัน ในโหมดเขียน และใช้ method json dot dump เพื่อเขียนเนื้อหาของกฎที่ได้รับ เข้าไปในไฟล์ JSON ต่อมาฟังก์ชัน add rule ฟังก์ชันนี้จะรับข้อมูลจากผู้ใช้สำหรับเงื่อนไข if และผลลัพธ์ then จะสร้างกฎใหม่ในรูปแบบของพจนานุกรมที่มีคีย์เป็น if และ then และเพิ่มกฎใหม่ลงใน list ของ rule ที่ได้รับเข้ามา ต่อมาฟังก์ชัน add rule con หรือฟังก์ชันของ operation rule ฟังก์ชันนี้จะรับข้อมูลจากผู้ใช้สำหรับเงื่อนไข if และผลลัพธ์ then ในรูปแบบที่ซับซ้อนขึ้น จะสร้างรายการของเหตุการณ์สำหรับ if โดยรับเหตุการณ์แรกและถามผู้ใช้เพื่อเพิ่มเหตุการณ์ต่อไป พร้อมกับตัวดำเนินการตรรกะ and or not จนกว่าผู้ใช้จะปล่อยว่าง และทำการเดินทางเดียวกับขั้นตอน if สำหรับ then เพื่อรับข้อมูลเงื่อนไขและเหตุการณ์ต่อไป สุดท้ายจะสร้างกฎใหม่ในรูปแบบของพจนานุกรมที่มีคีย์เป็น if และ then และเพิ่มกฎใหม่ลงใน list ของ rule ที่ได้รับเข้ามา ต่อไปฟังก์ชัน delete rule ฟังก์ชันนี้จะแสดงรายการปัจจุบันทั้งหมดพร้อมกับหมายเลขลำดับ และรับค่าจากผู้ใช้เพื่อระบุหมายเลขลำดับของกฎที่ต้องการลบ และตรวจสอบว่าหมายเลขลำดับที่ระบุอยู่ในขอบเขตของ list กฎหรือไม่ ถ้าใช่ ลบกฎที่ระบุออกจาก list แสดงข้อความยืนยันการลบ และบันทึกกฎใหม่ แต่ถ้าไม่ใช่ ให้แสดงข้อความบอกว่า หมายเลขลำดับไม่ถูกต้อง และไม่มีกฎถูกลบ ต่อไปฟังก์ชัน view all rules ฟังก์ชันนี้จะแสดงรายการกฎทั้งหมดที่มีอยู่ใน list กฎ และใช้ loop for เพื่อวน loop ผ่านกฎทุกตัวใน list ซึ่งในแต่ละรอบของ loop จะให้แสดงหมายเลขลำดับและเนื้อหาของกฎ ต่อมาจะเป็นฟังก์ชัน edit rule ฟังก์ชันนี้จะแสดงรายการกฎทั้งหมดที่มีอยู่ใน list กฎพร้อมกับหมายเลขลำดับ และรับค่าจากผู้ใช้เพื่อระบุหมายเลขลำดับของกฎที่ต้องการแก้ไข และตรวจสอบว่าหมายเลขลำดับที่ระบุอยู่ในขอบเขตของ list กฎหรือไม่ ถ้าใช่ แสดงข้อมูลของกฎที่จะถูกแก้ไข รับข้อมูลจากผู้ใช้เพื่อระบุว่าต้องการแก้ไข if condition then result หรือยกเลิก ถ้าเลือกแก้ไข if ให้รับข้อมูลใหม่สำหรับ if condition และบันทึกการเปลี่ยนแปลง ถ้าเลือก then ให้รับข้อมูลใหม่สำหรับ then result และบันทึกการเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าเลือกยกเลิกให้แสดงข้อความแจ้งเตือน ถ้าไม่ใช่ แสดงข้อความบอกว่าหมายเลขลำดับไม่ถูกต้องและไม่มีกฎถูกแก้ไข ต่อไปก็จะเป็นสมาชิกในกลุ่มทุยๆนะครับ โดยมีที่ปรึกษาเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์วัชรชัย วิริยะสุทธิวงศ์ กลุ่มเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ